บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่2 อัลบะเกาะเราะห์ คลิปที่259 ซูเราะห์ที่2 อัลบะเกาะเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน286 อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่255 อายะห์ที่255
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
คำแปล อัลเลาะห์ผู้ทรงมีชีวิตอยู่เสมอ ผู้ทรงดำรงจักรวาลทั้งมวล ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ พระองค์ไม่ทรงง่วง และไม่ทรงหลับ ทุกสรรพสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและในแผ่นดินล้วนเป็นของพระองค์ ใครเล่าที่จะสามารถเข้าไปขอไถ่โทษกับพระองค์ได้ เว้นเสียแต่ว่าพระองค์จะทรงอนุมัติ พระองค์ทรงรอบรู้ทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของพวกเขา และสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังของพวกเขา และพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงความรู้ของพระองค์ เว้นแต่สิ่งที่พระองค์เองประสงค์จะแสดงให้เห็น อาณาจักรของพระองค์แผ่กว้างทั่วชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน และการป้องกันสิ่งทั้งสองนี้ ไม่ได้ทำให้พระองค์ต้องทรงเหนื่อยหน่าย พระองค์เท่านั้นที่เป็นผู้ทรงสูงสุด ผู้ทรงยิ่งใหญ่ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่278 ของประโยคที่ว่า อัลเลาะห์ผู้ทรงมีชีวิตอยู่เสมอ ผู้ทรงดำรงจักรวาลทั้งมวล ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ อรรถาธิบายว่า ถึงแม้ผู้คนโง่เขลาอาจจะสร้างพระเจ้าขึ้นมาหลายองค์ และตั้งวัตถุเคารพบูชาขึ้นมามากมาย แต่ความจริงก็ยังคงเป็นความจริงอยู่ว่า สรรพสิ่งทั้งหลายที่ถูกสร้างมานั้น เป็นของอัลลอฮ์ ผู้ทรงมีชีวิตอยู่เสมอ และผู้ทรงไม่มีสิ่งอื่นใดเป็นภาคี พระองค์คืออัลลอฮ์ ผู้ทรงดูแลรักษาจักรวาลทั้งหมด พระองค์เท่านั้นเป็นนายแห่งอาณาจักรของพระองค์ ไม่มีสิ่งใดเป็นหุ้นส่วนในคุณลักษณะ อำนาจ และสิทธิ์ของพระองค์ ดังนั้นมันจึงเป็นการโกหก เมื่อใดก็ตามที่มีพระเจ้าจอมปลอมใดๆถูกตั้งขึ้นมา เคียงคู่กับอัลเลาะห์บนหน้าแผ่นดินหรือในชั้นฟ้า และมีการทำสงครามต่อต้านสัจธรรม อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ 279 ของประโยคที่ว่า พระองค์ไม่ทรงง่วง และไม่ทรงหลับ อรรถาธิบายว่า นี่เป็นการปฏิเสธความคิดเกี่ยวกับอัลเลาะห์ที่วางอยู่บนสมมติฐานที่ว่า พระองค์มีความอ่อนแอและมีข้อจำกัดเหมือนกับมนุษย์ที่ไม่มีความสมบูรณ์ ตัวอย่างเช่น คัมภีร์ไบเบิลกล่าวว่า และในวันที่ 7 พระองค์ก็เสร็จงานที่พระองค์ทรงทำมา ในวันที่ 7 นั้นก็ทรงพักการงานทั้งสิ้นของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำ วงเล็บเปิด เยเนซิสบทที่ 2 ข้อ 2 วงเล็บปิด และแล้วพระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตื่นบรรทมอย่างชายฉกรรจ์ โห่ร้องเพราะฤทธิ์เหล้าองุ่น วงเล็บเปิด สดุดีบทที่ 78 ข้อ 65 วงเล็บปิด แน่นอน อัลเลาะห์ทรงปลอดพ้นจากความอ่อนแอเช่นนี้โดยสิ้นเชิง อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ 280 ของประโยคที่ว่า ทุกสรรพสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลาย และในแผ่นดินล้วนเป็นของพระองค์ อรรถาธิบายว่า พระองค์ทรงเป็นนายและทรงเป็นเจ้าโลกของชั้นฟ้าทั้งหลาย และทุกสรรพสิ่งที่อยู่ในทั้งสองสิ่งนี้ ไม่มีใครเป็นหุ้นส่วนในความเป็นเจ้าของ ในอำนาจ ในอาณาจักร และในการปกครองร่วมกับพระองค์ ใครหรือสิ่งใดก็ตามที่อาจถูกคิดว่าเป็นพระเจ้านั้น ความจริงแล้วมันเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของจักรวาล และส่วนของจักรวาลนั้นก็คือทรัพย์สินของอัลเลาะห์ ดังนั้นมันจึงไม่สามารถที่จะเป็นหุ้นส่วนหรือคู่แข่งของพระองค์ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่281ของประโยคที่ว่า ใครเล่าที่จะสามารถเข้าไปขอไถ่โทษกับพระองค์ได้ เว้นเสียแต่ว่าพระองค์จะทรงอนุมัติ อรรถาธิบายว่า นี่เป็นการปฏิเสธความคิดผิดๆของบรรดาผู้ที่หลงผิด คิดว่านักบุญหรือเทพยดาจะสามารถเข้าหาอัลลอฮ์ เพื่อขอไถ่โทษจากพระองค์ให้แก่พวกเขาได้ พวกเขากำลังถูกเตือนว่า ไม่มีสิ่งถูกสร้างใดๆของพระองค์ สามารถที่จะยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์และขอไถ่โทษแทนให้คนอื่นได้ อย่าว่าแต่จะบังคับพระองค์ให้ยกโทษให้แก่พวกเขาเลย แม้แต่นบี มลาอิก และนักบวชก็ยังไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากอัลลอฮ์ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่282ของประโยคที่ว่า พระองค์ทรงรอบรู้สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของพวกเขา และสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังของพวกเขา และพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงความรู้ของพระองค์ เว้นแต่สิ่งที่พระองค์เองประสงค์จะแสดงให้เห็น อรรถาธิบายว่า ตามกุรอาน การตั้งภาคีใดๆ หรือการตั้งสิ่งใดเป็นพระเจ้าควบคู่ไปกับอัลลอฮ์ หรือการถือว่าตัวเองมีสิทธิ์เหมือนพระองค์ หรือมีคุณลักษณะเหมือนกับพระองค์ ไม่ว่าจะในทางใดก็ตาม การกระทำเช่นนี้ ถือเป็นบาปที่ไม่อาจได้รับการให้อภัย การกระทำเช่นกล่าวมานี้ เรียกว่า ชิริก ในอายะห์ก่อนหน้านี้ กุรอานได้ขุดรากถอนโคนที่มาของชิริก โดยการประกาศว่า อำนาจของอัลลอฮ์นั้น ไม่มีขอบเขตจำกัด และอำนาจของพระองค์นั้นสมบูรณ์เบ็ดเสร็จ ในอายะนี้ได้มีการนำเสนอสิ่งเดียวกับอายะก่อนหน้านี้เคยเสนอมาแล้ว แต่ในอายะนี้ได้นำเสนอในอีกแง่มุมหนึ่ง โดยการตั้งคำถามว่าจะมีใครเข้ามาแทรกแซงในการจัดการจักรวาลได้อย่างไร ในเมื่อไม่มีใครมีความรู้ที่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการนี้ได้ เพราะความรู้ของมลาอิกและมนุษย์นั้นไม่สมบูรณ์เสียจนไม่มีใครสามารถที่จะเข้าในระบบจักรวาลได้ ดังนั้น การเข้ามาแทรกแซงในการบริหารจักรวาลจะก่อให้เกิดความโกลาหลวุ่นวายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่าว่าแต่จะพูดถึงการบริหารจักรวาลเลย มนุษย์ไม่รู้แม้กระทั่งว่า อะไรเป็นสิ่งดีสำหรับเขาเสียด้วยซ้ำ ดังนั้นจึงเป็นที่เห็นได้ชัดว่า พวกเขาควรที่จะมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมในทางนำของอัลเลาะห์ ผู้เป็นแหล่งที่มาที่แท้จริงของความรู้ทั้งมวล และผู้ทรงรู้ว่าสิ่งที่ดีของพวกเขาอยู่ที่ตรงไหน
อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่283ของประโยคที่ว่า อาณาจักรของพระองค์
อรรถาธิบายว่า คำว่า กูรซี ในภาษาอาหรับ ซึ่งแปลว่า เก้าอี้ หรือบัลลังก์ ได้ถูกแปลว่า อำนาจ เพราะบัลลังก์ได้ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปธรรมของอำนาจ แม้แต่ในภาษาอังกฤษ คำว่า เก้าอี้ หรือบัลลังก์ ก็ถูกใช้เป็นที่นั่งของผู้มีอำนาจ อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่284ของประโยคที่ว่า แผ่กว้างทั่วชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน และการป้องกันสิ่งทั้งสองนี้ไม่ได้ทำให้พระองค์ต้องทรงเหนื่อยหน่าย พระองค์เท่านั้นที่เป็นผู้ทรงสูงสุด ผู้ทรงยิ่งใหญ่ อรรถาธิบายว่า อายะนี้เป็นที่รู้จักกันในนามว่า อายะกูรซี ซึ่งเป็นอายะที่ให้ความรู้ที่สมบูรณ์เกี่ยวกับอัลเลาะห์ อย่างที่ไม่สามารถจะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์จึงประกาศว่า อายะนี้เป็นอายะที่ดีที่สุดของกุรอาน ตรงนี้มีคำถามเกิดขึ้นว่า มันเกี่ยวอะไรกันด้วยที่อัลเลาะห์และคุณลักษณะของพระองค์จึงได้ถูกกล่าวไว้ณตรงนี้ เพื่อจะตอบคำถามนี้ เราจะต้องมาดูคำพูดที่เริ่มต้นมาจากอายะที่243 ในตอนแรกบรรดาผู้ศรัทธาได้ถูกสั่งให้พยายามดิ้นรนต่อสู้อย่างถึงที่สุดในหนทางของอัลเลาะห์ และเสียสละชีวิตและทรัพย์สินเพื่อสถาปนาหนทางของพระองค์ขึ้นมา นอกจากนั้นพวกเขายังได้ถูกเตือนให้ระวังความอ่อนแอต่างๆที่พวกอิสรออีลเคยมีมาแล้ว หลังจากนั้นก็ได้มีการตอกย้ำพวกเขาว่า ความสำเร็จนั้นมิได้ขึ้นอยู่กับจำนวนคน เสบียง และอาวุธเพียงเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับความศรัทธา ความอดทน ระเบียบวินัย และการตัดสินใจที่แน่วแน่ ต่อมาก็ได้มีการพูดถึงวิทย์ปัญญาแห่งการสงคราม ว่ามันเป็นอาวุธอย่างหนึ่งที่อัลลอฮ์ใช้ขับไล่คนอีกกลุ่มหนึ่ง
นั่นคือ ถ้าหากคนกลุ่มหนึ่งหรือพรรคหนึ่งพรรคใดได้รับอนุญาตให้มีอำนาจต่อไป มันก็จะทำให้ชีวิตของคู่แข่งและฝ่ายตรงข้ามของมันต้องประสบความยากลำบาก ดังนั้นมันจึงเป็นการแสดงว่า อัลเลาะห์ทรงมีอำนาจที่จะขจัดความขัดแย้งในหมู่มนุษย์ แต่มันไม่ใช่เจตนารมณ์ของพระองค์ที่จะทำโดยการบังคับ
ดังนั้น พระองค์จึงได้ส่งรอซูลของพระองค์มาพร้อมกับสัจธรรมเพื่อวัตถุประสงค์นี้ แต่พระองค์ได้ทรงปล่อยให้มนุษย์มีอิสระที่จะยอมรับหรือปฏิเสธมัน อีกอย่างหนึ่ง ในตอนเริ่มต้นของคำพูดในตอนนี้ บรรดามุสลิมได้ถูกบัญชาให้ใช้จ่ายในหนทางของอัลเลาะห์ และในอายะห์นี้ก็ได้มีการประกาศว่า ถึงแม้จะมีความแตกต่างกันในความเชื่อและศาสนาของประชาชนก็ตาม ความจริงก็ยังคงเป็นความจริงที่ว่า อัลเลาะห์ยังคงดูแลและควบคุมจักรวาลทั้งหมดไว้ แน่นอนไม่ใช่เจตนารมณ์ของพระองค์ที่จะบังคับมนุษย์ให้เชื่อในพระองค์ แต่พระองค์เพื่อเตือนพวกเขาผ่านทางบรรดารอซูลของพระองค์ว่า ผู้ที่เชื่อในพระองค์และเสียสละชีวิตและทรัพย์สินของเขาในหนทางของพระองค์นั้น จะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จ และบรรดาผู้ปฏิเสธนั้นจะเป็นผู้ขาดทุน จบอายะห์ที่ 255 ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิด อบุลอาลา เมาดูดี แปลโดยบรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่ 1 หน้าที่ 195 ถึง 197 ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ